อันนี้ก็วิวด้านล่างนะครับที่มองจากสกายวอล์กลงไป เดี๋ยวเราเดินจากฝั่งนี้ไปนะครับ เดี๋ยวข้าม เดินจากสกายวอล์กนี้ข้ามไปฝั่งเซ็นทรัลด้านนู้นนะ เดี๋ยวเราจะไปข้ามสะพานข้างหน้านี่ครับข้ามถนน ราชดำริไปนะครับ จาก บิ๊กซีมานะครับบนสกายวอล์กราชประสงค์มาเราก็จะมอง เห็นวิว ถนนราชดำริตรงไปทางนู้นนะครับก็จะเป็นประตูน้ำ เราก็จะเห็นมีสกายวอล์กยาวไปทางนู้นแล้ว ก็สะดวกครับสำหรับคน ที่มาท่องเที่ยวนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว เพราะว่าการเดินบนสกายวอล์กเนี่ยมันก็จะเดินง่ายนะครับ เดินง่าย ท่องเที่ยวดูมุมสูงก็จะเห็น ภาพในระยะที่ ไกลๆเราก็จะ ทำให้เราวางแผนการเดินได้ว่าเราจะสนใจไปทางไหนนะ อันนี้ถ้าดูป้ายสักนิดหนึ่งเราก็จะได้ความรู้พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเวลา จากจุดนี้นะถ้าจะไปประตูน้ำเนี่ย ก็แค่3 นาที นะครับแล้วเขาก็จะบอกรายละเอียด ให้นะครับจากจุดนี้ไป สถานีชิดลมนะครับ8 นาที เราไปห้างแพลทินัมนะครับ ใช้เวลา4 นาที ครับตอนนี้มาดูสนใจป้ายสักนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ถ้าจะเป็นการสักการะบูชาศาลเนี่ย ก็จะบอกไว้หมดนะครับว่าเดินใช้เวลาเท่าไหร่นะครับในแต่ละศาล อย่างเช่น ศาลพระตรีมูรตินะครับ ลงไปตรงนี้2 นาที นะครับ2 นาที แล้วก็ ศาลพระพิฆเนศ นะครับ เราลองไปกันต่อนะ เดินฝั่งไหนดีบนสกายวอล์ก ถ้าเดินไปประตูน้ำก็เดินฝั่งขวามือนะครับ เดินขวามือ ก็จะมองเห็น วิวทิวทัศน์ของย่านการค้าข้างทางนะครับ ว่าไปตรงไหนป้ายที่เราเห็นนะครับตรงไปก็เป็นมักกะสันดินแดงอโศก นะครับใกล้ถึงประตูน้ำนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแยก จะเป็นทางแยกนะครับที่เห็นรถที่รถเลี้ยวไปแล้วก็มีทาง ยกระดับ สะพานนี้ จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆ ครับ นะครับก็มีคนยืนกันอยู่บนสะพานนะครับ ตัวนี้ก็คือแยกประตูน้ำเอง นี้ถ้าไม่เข้าห้างนะครับแล้วลงไปเนี่ย ตรงนี้จะมีสตรีทฟู้ดนะครับ เดินไปดูชื่อสะพานก่อนว่าสะพานอะไร นี่ครับสะพานที่ว่านี่คือสะพานเฉลิมโลกนะครับ2451นะ ข้างล่างก็เป็นคลอง รถตุ๊กๆเรามีสีสันมากครับสีสดใสมาก ไปดูย่านสตรีทฟู้ดสักนิดนึง ก็เดินไม่ไกลนะถ้า คิดแล้วจากบิ๊กซีมาถึงนี่ก็ไม่ไกล บรรยากาศก็น่าเดิน สตรีทฟู้ดไปเยอะทีเดียว มาถึงตรงนี้ก็จ้างการจราจร คับข้างนิดนึง เราควรที่จะเดินไปทางด้านไหน ไปทางนี้ได้นะครับ ครับตรงนี้คือบริเวณ ห้างแพลทินัมนะครับ แพลทินัม โอ้คนเยอะมากครับ ผมไม่ได้มานานมาก คนเยอะมากแล้วก็เดินน่าสนุกมากนะ เดินไปจนสุดเลยว่า สตรีทฟู้ดเขามี ไปถึงแค่ไหนนะ ผัดกันน่าอร่อยมาก นี่เดินมาออกทางแพลทินัมประตูที่2แล้ว ครับสตรีทฟู้ดก็หมดแล้วตรงนี้ก็จะมาเป็นพวกเสื้อผ้า ก็มาถึง แพลทินัม ตั้งแต่มุมหัวมุมถนนนะครับผ่านแพลทินัมมาแล้วก็ ประตู1ประตู2ก็หมดแล้วตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้าแล้วครับ ครับแล้วนี่ก็คือ สตรีทฟู้ด ประตูน้ำนะครับ ประตูน้ำ